สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้แสงจันทร์นิยายเสียงนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีนิยายดีๆ มาให้ฟังกันอีกมากมายเลยค่ะ หลังจากที่สมปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มก็นอนหลับไปอย่างสบายอารมณ์ ในขณะที่ทรงอัปสรแอบร้องไห้อยู่เงียบๆ เธอไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงมีแต่ความเกลียดชังให้เธอขนาดนี้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เธอไม่ได้อยากบังคับให้เขามาแต่งงานกับเธอ คนที่ต้นคิดที่แท้จริงคือคุณหญิงจินดา แต่ทรงอัปสรก็ไม่สามารถอธิบายอะไรให้เขาฟังได้ ตอนนี้เธอได้แต่ก้มหน้าก้มตารับกรรมเท่านั้น หลังจากที่ต้องป่วยอยู่ร่วมสัปดาห์ ร่างกายของหญิงสาวก็เริ่มดีขึ้น ในแต่ละคืนเธอไม่เคยว่างเว้นจากการทำหน้าที่ภรรยา เพราะก้องภพยังใช้ความเอาแต่ใจของเขา เพื่อรังแกร่างกายของเธอ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เธอต้องใช้เวลารักษาร่างกายที่บอบช้ำนานกว่าปกติ และเช้าวันนี้หญิงสาวก็ตื่นขึ้นมาทำข้าวต้ม เพื่อให้ก้องภพรับประทาน ก่อนที่เขาจะไปทำงาน ซึ่งเธอไม่ได้คิดจะทำเช่นนี้เลย เพราะเธอรู้ว่าเขารังเกียจเธอเพียงใด แต่เป็นเพราะคุณหญิงจินดาที่ต้องการให้เธอทำคะแนนจากเขา เป็นคนสั่งให้เธอทำ เธอจึงลองทำตามอย่างเสียไม่ได้ตากล้องมาทานอาหารเช้ากับยายก่อนสิ คุณหญิงจินดาเอ่ยในขณะที่หลานชายเพียงคนเดียวกำลังจะออกไปทำงาน ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมไปดื่มกาแฟที่ออฟฟิศก็ได้ เช้าๆอย่างนี้ยังไม่อยากทานอะไร ชายหนุ่มตอบออกไปก่อนจะปลายตามองไปที่ภรรยาสาวของตน ซึ่งกำลังนั่งรับประทานข้าวต้มอยู่กับคุณยายของเขา มาเถอะนานี่ข้าวต้มปลาที่แกชอบ ฝีมือเมียแกด้วยนะ หนูอัปสรเขาตั้งใจตื่นขึ้นมาทำให้แกแต่เช้าเลย คุณหญิงจินดาพยายามที่จะสานสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีของทั้งคู่ให้มันดีขึ้น ยิ่งเป็นหลานสะใภ้คนโปรดของคุณยายผมยิ่งทานไม่ลง ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ก้องภพกล่าวก่อนที่จะแอบมองไปใบหน้าของภรรยาสาว เขาพบว่าเธอหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินสิ่งที่เขากล่าว ไปไหนก็ไป ถ้ารู้ว่าอันไหนไม่ควรพูดทีหลังก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะ คุณหญิงจินดารู้สึกสงสารทรงอัปสรเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลย ยิ่งท่านพยายามยื่นมือเข้าไปช่วย ทุกอย่างมันกลับยิ่งแย่ลง ผมจะพยายามนะครับ น้ำเสียงของชายหนุ่มไม่บ่งบอกเลยว่าเขาจะทำเช่นนั้น ในขณะที่หญิงสาวถึงกับกลืนไม่ลง เมื่อเธอต้องอยู่ในสถานการณ์อึดอัดเช่นนี้ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของตากล้องนะลูก ยายเชื่อว่าสักวันหนูอัปสรจะชนะใจตากล้องได้ คุณหญิงจินดาปลอบใจหลานสะใภ้ด้วยความสงสาร อัปสรไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณยาย ทรงอัปสรยังคงเป็นคนเดิม คนที่ยอมเก็บความทุกข์ใจไว้เพียงลำพัง ตอนนี้คุณหญิงจินดาได้แต่หวังว่าเวลาจะช่วยทำให้เรื่องทุกอย่างดีขึ้น แต่สิ่งที่คุณหญิงจินดาคิดมันกลับผิดถนัด เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ3 เดือนแล้ว ก้องภพก็ยังคงทำร้ายจิตใจทรงอัปสรสารพัด ซึ่งเธอก็ยอมไม่แม้แต่จะปริปากบ่นกับคุณหญิงจินดา ตอนนี้เธอคิดว่าตนเองเป็นเพียงที่ระบายอารมณ์ทางเพศของก้องภพเท่านั้น แต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกอย่างอื่น เธอจึงต้องอดทนต่อไปเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะมองเห็นความรักที่เธอมีต่อเขาบ้าง แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอกำลังรออยู่มันไร้ซึ่งความหวังเหลือเกิน และตอนนี้เธอก็มีความรู้สึกผิดปกติในร่างกายของตนเอง เธอคิดว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ แต่ทรงอัปสรไม่ยอมบอกใคร เพราะก้องภพคงไม่ยินดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น คงจะมีเพียงคุณหญิงจินดาเท่านั้นที่จะยินดีกับการตั้งครรภ์ของเธอ ทรงอัปสรรอให้แน่ใจก่อน เธอจึงบอกคุณหญิงจินดา และถ้าตั้งครรภ์จริง เธออาจจะไม่อยู่ที่นี่ เพราะเธอไม่ต้องการให้ลูกน้อยต้องอยู่กับความทุกข์ใจเช่นเธอ ยังไม่ทันที่ทรงอัปสรจะได้บอกอะไร อาการของเธอแสดงออกมา ขณะที่เธอกำลังอ่านหนังสือให้คุณหญิงจินดาฟัง หญิงสาวมีอาการคลื่นไส้จนต้องวิ่งไปอาเจียนที่ห้องน้ำ คุณหญิงจินดาจึงมองตามด้วยแววตาสงสัยระคนดีใจ ก่อนจะเดินตามทรงอัปสรเข้าไปในห้องน้ำ เป็นยังไงบ้างลูก คุณหญิงจินดาลูบหลังให้ด้วยความเป็นห่วง ดีขึ้นแล้วค่ะ ทรงอัปสรบ้วนปากเสร็จก็หันมาตอบคุณหญิงจินดา แล้วนี่แม่อัปสรเป็นอะไรถึงได้อาเจียนเยอะแบบนี้ สายตาของผู้สูงวัยลอบสังเกตพฤติกรรมของหญิงสาว ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณยาย ทรงอัปสรปลดคุณหญิงจินดา แล้วประจำเดือนของแม่อัปสรขาดไปบ้างหรือเปล่า คุณหญิงจินดาถามจี้ไปอีกครั้ง ขาดไปเดือนกว่าแล้วค่ะ ทรงอัปสรกล่าวเสียงอ่อย แล้วแม่อัปสรทำไมไม่บอกยาย คุณหญิงจินดามั่นใจทันทีว่าทรงอัปสรกำลังตั้งครรภ์ ตอนนี้ท่านรู้สึกเป็นห่วงทรงอัปสรเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่หลานชายของท่านกำลังทำอยู่ มันทำร้ายจิตใจทรงอัปสรเหลือเกิน และท่านก็ไม่สามารถปล่อยให้เหลนในท้องต้องอยู่กับความเครียดที่เกิดจากบิดาอย่างก้องภพ อัปสรยังไม่แน่ใจค่ะ งั้นเราไปตรวจกัน ถ้าหนูอัปสรท้องจริง ยายจะให้หนูไปอยู่ที่อื่นไม่ต้องมาทนกับคนเอาแต่ใจอย่างตาก้อง คุณหญิงจินดายอมทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะรู้สึกเสียดาย ที่สิ่งที่ท่านหวังมันจะไม่เกิดขึ้นจริง ขืนให้ทรงอัปสรอยู่ที่นี่มีหวังได้เครียดจนแท้งแน่นอน และคุณหญิงจินดาก็ไม่มั่นใจเลยว่าหลานชายของท่านจะยินดีกับการตั้งครรภ์ครั้งนี้หรือไม่ ค่ะคุณยาย ทรงอัปสรน้อมรับทันที เพราะตัวเธอเองก็อยากจะไปให้พ้นจากเขาคนที่ไม่เคยเห็นเธออยู่ในสายตาแม้สักครั้ง เมื่อทรงอัปสรดีขึ้น คุณหญิงจินดาก็สั่งให้คนขับรถเตรียมรถ เพื่อที่จะพาทรงอัปสรไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่ท่านมีหุ้นส่วนอยู่กึ่งหนึ่ง และผลก็เป็นดังคาด เมื่อทรงอัปสรกำลังตั้งครรภ์จริงๆ ตอนนี้คุณหญิงจินดาต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป แม่อัปสรเดินทางไหวไหม คุณหญิงจินดาหันมาถามหลานสะใภ้ หลังจากกลับจากโรงพยาบาล ไหวค่ะ แต่ว่าจะให้อัปสรไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ ทรงอัปสรเอ่ยถามทันที ไร่ของยายที่เชียงใหม่ เดี๋ยวยายให้นวลไปคอยดูแลหนูอัปสรด้วย คุณหญิงจินดายอมปล่อยคนรับใช้ที่คู่ใจ เพื่อไปดูแลทรงอัปสรที่กำลังตั้งครรภ์ แต่ป้านวลรับใช้จนรู้ใจคุณยายแล้วนี่คะ อัปสรไปกับคนอื่นก็ได้ ทรงอัปสรกล่าวด้วยความเกรงใจ เธอไม่อยากให้ผู้สูงวัยลำบาก เพราะนางนวลนั้นดูแลรับใช้คุณหญิงจินดามากว่า 20 ปี อยู่ๆเธอจะมาพรากนางนวลไปจากคุณหญิงจินดา ทรงอัปสรคิดว่ามันไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าไม่ใช่นวล ยายก็ไม่สบายใจที่จะปล่อยหนูไปอยู่ไกลหูไกลตาแบบนั้น เพราะความเป็นห่วงหลานสะใภ้และเหลนในท้อง ทำให้คุณหญิงจินดายอมเสียสละคนรับใช้คนสนิทไปดูแลหญิงสาว อัปสรอยู่คนเดียวได้นะคะคุณยาย คุณยายไม่ต้องเป็นห่วง พอเลยแม่อัปสร ไม่ว่าเราจะพูดยังไงยายก็ไม่เปลี่ยนใจไปเตรียมตัวเถอะ ยายจะให้รถไปส่งที่สนามบินก่อนที่ตากล้องจะกลับมา เมื่อเป็นคำสั่งคนอย่างทรงอัปสรก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เช่นเคย เธอจำใจต้องขึ้นไปเก็บของแม้ว่าจะมีความอาลัยอาวรณ์ต่อพ่อของลูกอยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่เห็นแก่ตัวพอที่จะพาชีวิตน้อยๆที่อยู่ในครรภ์จมอยู่กับความเครียดอย่างเช่นทุกวันนี้ ทุกอย่างถูกดำเนินการอย่างรวดเร็วด้วยกลัวว่าก้องภพจะขัดขวางทำให้ทรงอัปสรไม่สบายใจ ตอนนี้เธอและนางนวลกำลังอยู่บนเครื่องบิน เป้าหมายก็คือเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคุณหญิงจินดาได้จัดเตรียมพนักงานขับรถมารอรับเธอที่นั่นแล้ว ทรงอัปสรไม่อยากจะคิดว่าคุณหญิงจินดาต้องเจออะไรบ้างเมื่อก้องภพกลับมาที่บ้าน แล้วรู้ว่าเธอไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ถึงเขาจะไม่เคยสนใจใยดีในตัวเธอ แต่เขาถือว่าเธอเป็นสมบัติของเขา ซึ่งใครจะเอาไปไหนไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้สั่ง แล้วยิ่งมารู้ว่าเธอหายไปกับนางนวลเช่นนี้ ไม่รู้เลยว่าเขาจะโวยวายกับคุณหญิงจินดายังไง เธอได้แต่นึกเป็นห่วงคุณหญิงจินดาขึ้นมาทันที และก็เป็นดังคาดเมื่อก้องภพกลับมาที่บ้าน แล้วทราบว่าทรงอัปสรไม่อยู่ที่บ้าน เขาจึงตรงไปที่ห้องของผู้เป็นยายทันที ไม่รู้ว่าวันนี้ยายของเขาจะมาไม้ไหน ทำไมถึงเอาทรงอัปสรไปอยู่ด้วยอีกแล้ว เมื่อถึงที่ห้องของคุณยาย ก้องภพก็เคาะประตูด้วยเสียงที่ดังตามอารมณ์ของเขา มีอะไรมาเคาะห้องคนอื่นเสียงดังไม่มีมารยาท คุณหญิงจินดาตำหนิหลานชายทันทีที่เห็นหน้า ทรงอัปสรอยู่ที่ไหนครับ แม้ว่าจะมีหางเสียง แต่น้ำเสียงของผู้เป็นหลานเต็มไปด้วยความระราน ไม่รู้สิ เมียแกไปไหนฉันจะไปรู้เหรอ คุณหญิงจินดาทำไขสือด้วยความหมั่นไส้ ท่านไม่รู้ว่าหลานชายต้องการทรงอัปสรเพราะอะไร แต่การมาตามเธอที่นี่นั้นทำให้คุณหญิงจินดารู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก คุณยายอย่ามาโกหกผมดีกว่า ทรงอัปสรไปไหนต้องบอกคุณยายอยู่แล้ว ไม่มีทางที่คุณยายจะไม่รู้ คนอย่างทรงอัปสรไม่มีทางไปไหนแล้วไม่บอกคุณยายเด็ดขาด ก้องภพเชื่อเป็นอย่างมากว่าคุณหญิงจินดาอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของทรงอัปสร แกอย่ามาใส่ร้ายฉัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปนอนนะ คุณหญิงจินดาเหนื่อยที่ต้องปะทะฝีปากกับหลานชายแล้ว คุณยายอย่าหนีสิครับ ถ้าคุณยายไม่บอกว่าทรงอัปสรไปไหน ผมก็จะไม่กลับไปที่ห้องของผมเด็ดขาด ก้องภพกล่าวเสียงแข็ง วันนี้ถ้าเขาไม่รู้ว่าทรงอัปสรไปไหน เขาจะไม่กลับไป เขาต้องรู้ความจริงให้ได้ แกไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาก็ปล่อยเขาไปเถอะ ถือว่าสงสารผู้หญิงคนนึง คุณหญิงจินดากล่าวจริงจัง ถึงผมจะไม่รู้สึกอะไรกับทรงอัปสรแต่ทรงอัปสรเป็นสมบัติของผม เธอจะไปไหนไม่ได้ถ้าผมไม่อนุญาต ก้องภพเถียงผู้เป็นยายทันที แกไม่ใช่เจ้าชีวิตหนูอัปสรถ้าไม่รักก็ปล่อยเขาไป ส่วนตอนนี้ฉันง่วงเต็มทนแล้ว ถ้าแกยังจะรออยู่ที่หน้าห้องฉันก็ตามสบายนะ คุณหญิงจินดากล่าวจบก็ปิดประตูทันที ในขณะที่หลานชายได้แต่โมโห แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เขาจะไปตามหาทรงอัปสรที่ไหน เขามั่นใจว่ายายของเขาอยู่เบื้องหลังที่ทรงอัปสรหายไปวันนี้ แล้วเขาจะตามหาเธอทำไม ในเมื่อเขาไม่ได้ต้องการเธอตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นการที่เธอหายไปแบบนี้มันดีสำหรับเขาแล้วไม่ใช่หรอ แต่ทำไมในใจรู้สึกเหมือนกำลังขาดอะไรสักอย่าง ตอนนี้ก้องภพเต็มไปด้วยความสับสนอยู่ภายในใจ ในที่สุดแล้ว ก้องภพก็ตัดสินใจเดินกลับห้องไป เพราะคุณหญิงจินดาคงไม่ยอมบอกเขาแน่นอนว่าพาทรงอัปสรไปไว้ที่ไหน ตลอดทั้งคืนที่ไม่มีร่างบางอยู่ข้างกาย เขารู้สึกว้าเหว่อย่างประหลาด ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงออกไปเตะนอกบ้านแล้วตามประสาชายโสดที่ได้อิสรภาพคืน แต่ตอนนี้เขาไม่มีแม้แต่อารมณ์จะออกไปเที่ยว ทุกอย่างที่เคยเป็นความสุขของเขา ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว จิตใจของเขา มันคำนึงถึงแต่เรื่องของทรงอัปสรแม้ว่าจะพยายามไม่คิดถึงไม่สนใจ แต่ภาพของเธอกลับมาวนเวียนในหัวของเขาอยู่ร่ำไป แม้ว่าจะพยายามสลัดภาพของเธอออกไปเท่าไหร่ แต่ยิ่งเหมือนต้องการให้มันหายไป แต่มันกลับชัดเจนมากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ เป็นค่ำคืนที่เขาข่มตาหลับยากลำบาก กว่าที่ก้องภพจะข่มตาหลับลงได้ก็เป็นเวลาเกือบรุ่งสาง เช้าวันต่อมาเขาก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้า ก่อนที่จะเดินลงมาข้างล่างและกวาดสายตามองหาผู้เป็นยาย และเมื่อเห็นว่าท่านนั่งรับประทานอาหารอยู่เพียงลำพัง และไม่เห็นนวลคนรับใช้คนสนิทอยู่กับผู้เป็นยายยืนประจำการรอรับใช้ท่านอยู่ข้างๆ นั่นยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าการหายตัวไปของทรงอัปสรเป็นฝีมือของยายเขาอย่างแน่นอน ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาผู้เป็นยายอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาต้องการรู้เหตุผลในการกระทำครั้งนี้ของยายเขา คุณยายครับ ผมถามจริงๆ ว่าคุณยายเอาทรงอัปสรไปไว้ที่ไหน ครั้งนี้ชายหนุ่มเอ่ยจริงจัง ไร้ซึ่งอารมณ์ไม่พอใจ แม่อัปสรอยู่ในที่ที่ควรอยู่นั่นแหละ อีกไม่นานแกจะได้ใบหย่า คุณหญิงจินดาไม่อยากเล่นลิ้นมาก เมื่อคนสองคนมันไม่สามารถไปด้วยกันได้จริงๆ ท่านก็ไม่อยากฝันอีกต่อไป แต่ท่านยังแอบหวังอยู่ลึกๆว่าสิ่งที่หลานชายกำลังกระวนกระวายอยู่ตอนนี้ มันคือความรู้สึกดีๆ ที่หลานชายของท่านมีต่อทรงอัปสรอย่างไม่รู้ตัว แล้วทำไมคุณยายต้องทำแบบนั้น ก้องภพเอ่ยถามด้วยความไม่แน่ใจ ก็ฉันไม่อยากบังคับแกแล้ว ในเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความทุกข์ ก็เลิกกันตั้งแต่ตอนนี้แหละดีแล้ว คุณหญิงจินดาเอ่ยเสียงเครียด มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นเลยนี่ครับคุณยาย ชายหนุ่มเอ่ยออกมาอย่างหัวเสีย เมื่อรู้เหตุผลของผู้เป็นยาย ตอนที่อยากให้เขาแต่งก็จัดการด้วยการบังคับ แต่พอวันนี้เห็นว่าทั้งคู่อาจจะไปกันไม่รอด ยายของเขาก็ถือวิสาสะจัดการพาทรงอัปสรออกไปจากชีวิตของเขา เขาจึงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ มันจำเป็นเพราะฉันทนเห็นเด็กที่ฉันรักราวกับหลานแท้ๆโดนแกทำร้ายความรู้สึกไม่ไหวแล้ว ยังไงฉันก็คงไม่บอกแกหรอกว่าหนูอัปสรอยู่ที่ไหน แต่ถ้าแกมีเหตุผลของการอยากรู้มากพอค่อยมาคุยกับฉันใหม่แล้วกัน คุณหญิงจินดาตัดบทก่อนที่จะก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารต่อทำให้ก้องภพต้องตัดใจเดินคอตกออกไปทำงาน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันทำให้เขาหงุดหงิดมาก การไม่มีทรงอัปสรอยู่ในบ้านมันอ้างว้างเหลือเกิน นี่เขากำลังเป็นอะไรกันแน่ หรือทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขาตอนนี้คือความรัก ที่กว่าจะรู้ตัวมันก็สายไปเสียแล้ว คุณหญิงจินดาได้แต่มองหลานชายที่เดินจากไปด้วยความหวัง ท่านขอให้สิ่งที่ท่านกำลังหวังอยู่มันเกิดขึ้นจริง ขอให้หลานชายของท่านรักทรงอัปสรอย่างที่ท่านต้องการ เพื่อที่เหลนที่เกิดมาจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับก้องภพตอนนี้ มันคือความรัก ความห่วงหา เมื่อไม่มีทรงอัปสรอยู่ข้างๆ ก้องภพอาจจะรู้ตัวก็ได้ ทางด้านทรงอัปสรเมื่ออยู่ที่ไร่ของคุณหญิงจินดาที่เชียงใหม่ เธอก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่จิตใจของเธอกลับพะวงคิดถึงแต่คนใจร้ายที่ทำร้ายจิตใจของเธอสารพัด หลายๆการกระทำที่อยู่ด้วยกันมันทำให้หญิงสาวหวนนึกถึงวันเก่าๆ แต่เธอก็ทำใจก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อให้เธอใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ เธอไม่มีวันได้หัวใจของเขา ถอยออกมาคืนอิสระให้เขาอย่างที่เขาต้องการ ส่วนเธอก็ดูแลลูกที่กำลังจะเกิดมาให้ความรักกับเขา ทำให้เขาไม่คิดว่าเขาขาดความอบอุ่นแต่อย่างใด และเรื่องการตั้งครรภ์ของเธอจะเป็นความลับ ก้องภพจะไม่มีวันรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ด้วยเพราะเธอกลัวว่าเขาจะมาพรากลูกไปจากเธอนั่นเอง หลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มีใครมีความสุขกับเรื่องนี้สักคน ใบหน้าของทรงอัปสรเต็มไปด้วยความเศร้า ซึ่งนวลก็รายงานเรื่องนี้ให้คุณหญิงจินดาทราบอยู่เป็นระยะ ส่วนทางฝ่ายชายก้องภพก็อาการแย่ไม่ต่างกัน ทุกวันหลังจากเลิกงานหลานชายของท่านไม่ได้ออกไปเที่ยวเตร่ข้างนอกเช่นเคย กลับนั่งดื่มเหล้าคนเดียวในห้องก่อนที่จะเมาแล้วหลับไป สภาพของก้องภพตอนนี้ไม่ต่างจากซากศพที่เดินได้แต่ไร้หัวใจ คุณหญิงจินดาเฝ้ามองด้วยความเป็นห่วง ท่านหวังว่าก้องภพจะรู้ใจตนเองในเร็ววัน เพราะอาการของหลานชายท่านตอนนี้ก็ไม่ต่างจากคนอกหัก ในขณะที่ทรงอัปสรก็เศร้าไม่ต่างกัน ขืนปล่อยไว้นานกว่านี้เหลนของท่านในครรภ์ของทรงอัปสรอาจจะได้รับอันตรายก็ได้ หากว่าก้องภพยังไม่รู้ตัวภายในอาทิตย์นี้ ท่านคงต้องจัดการบางอย่างเพื่อให้ครอบครัวของหลานชายท่านพบกับความสุขเสียที และแล้วสิ่งที่ท่านหวังก็เกิดขึ้นจริง เมื่อวันหนึ่งหลังจากเลิกงาน ก้องภพเดินมาหาท่านด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ซึ่งคุณหญิงจินดาก็ไม่แน่ใจว่าหลานชายท่านต้องการจะพูดอะไร คุณยายครับ บอกผมมาเถอะว่าเมียผมอยู่ที่ไหน ผมจะไปรับทรงอัปสรกลับบ้าน ถ้อยคำที่เอ่ยออกมาเต็มไปด้วยความจริงจังไร้ซึ่งการแดกดัน แกจะไปตามกลับมาทำไม เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว คุณหญิงจินดาลองใจหลานชาย ท่านอยากรู้เหลือเกินว่า หลานชายท่านจะตอบว่าอย่างไร ผมรักทรงอัปสรครับ คุณยายได้โปรดบอกผมเถอะ ก้องภพกล่าวเสียงอ่อย ตอนนี้เขาไม่มีศักดิ์ศรีแล้ว เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ว่าเขาจะพยายามลืมเธอเท่าใด เขาก็ไม่สามารถลืมได้ ท้ายที่สุดเขาจึงหนีความจริงที่ว่าเขารักทรงอัปสรไม่ได้ ถ้าแกมั่นใจยายก็จะบอกแก แต่คนที่จะตัดสินใจกลับมากับแกหรือเปล่า มันก็คือหนูอัปสร ต่อไปนี้มันเป็นหน้าที่ของแก ยายจะไม่เข้าไปบังคับหนูอัปสรอีกเด็ดขาด คุณหญิงจินดากล่าวก่อนที่จะยื่นที่อยู่ของทรงอัปสรให้หลานชาย อ้อ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้หนูอัปสรกำลังตั้งท้องลูกของแกอยู่ เพราะฉะนั้นห้ามทำอะไรรุนแรงกับหนูอัปสรเด็ดขาด ทำไมคุณยายไม่บอกผม นี่ผมกำลังจะเป็นพ่อคนนะ คุณยายใจร้ายมากเลย ก้องภพบ่นออกมาทันที แต่ตอนนี้เขาไม่อยากถือสาอะไรแล้ว เพราะเขาดีใจที่กำลังจะได้เป็นพ่อคน เขาอยากไปหาหญิงสาวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็แกมันร้ายเอง ฉันบอกตอนนี้ก็ยังไม่สาย จะไปก็รีบไปสิ คุณหญิงจินดาไล่หลานชายด้วยรอยยิ้ม หวังว่าหลานสะใภ้ของท่านจะยอมอภัยให้กับหลานชายของท่าน ทุกคนจะได้มีความสุขเสียที เมื่อรู้ใจตนเอง เชียงใหม่ก็ไม่ไกลเกินไปสำหรับก้องภพ เขารีบบินตรงสู่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยเที่ยวบินที่เร็วที่สุด แล้วตอนนี้ชายหนุ่มก็ขับรถมาอยู่ที่หน้าบ้านพักของหญิงสาวเรียบร้อยแล้ว เขาไม่เคยตื่นเต้นแบบนี้มาก่อน เขาไม่ได้เจอเธอเกือบเดือน ตอนนี้เธอจะเป็นอย่างไรบ้าง ท้องของเธอจะโตขึ้นหรือยัง เธอจะคิดถึงเขาบ้างไหม คำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัวของเขา ชายหนุ่มถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้าน ในบ้านมีแต่ความเงียบ มีเพียงนางนวลที่นั่งทำขนมอยู่ เมื่อนางนวลเห็นก้องภพนางก็ตกใจมาก แต่เขาก็ส่งสัญญาณบอกนางนวลไม่ให้ส่งเสียงดัง เพราะเขาเห็นว่าร่างบางกำลังหลับอยู่ นางนวลรู้งานเป็นอย่างดี จึงถือถาดอุปกรณ์ทำขนมออกไป ในขณะที่เขาก็มองร่างบางหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข แพรขนตางามงอนของหญิงสาว ช่างรับกับใบหน้าสวยหวานที่เขาไม่เคยเปิดใจมองความงามของมันเลยสักนิด กว่าที่เขาจะรู้ค่าของเธอ เขาก็เกือบจะเสียเธอไปแล้ว แต่ตอนนี้ร่างบางที่หน้าท้องเริ่มบ่งบอกถึงความนูนเล็กน้อยกำลังโดนขโมยหอมแก้มจากร่างสูงของสามีเธอเอง เขามองหญิงสาวด้วยรอยยิ้ม และเมื่อโดนขโมยหอมแก้ม ร่างบางที่กำลังหลับไหลอยู่ก็ลืมตาขึ้นมา ทรงอัปสรต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าคนที่กำลังขโมยหอมแก้มของเธอ ก็คือก้องภพนั่นเอง เขามาที่นี่ได้ยังไงกัน นี่เธอกำลังฝันอยู่หรือเปล่า ตื่นแล้วเหรออัปสร น้ำเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินจากเขา ใช้สนทนากับเธอ มันทำให้ทรงอัปสรกำลังคิดว่าตนเองฝันไปหรือเปล่า คุณก้อง นี่คุณจริงๆเหรอ ทรงอัปสรเอ่ยถามเพื่อความมั่นใจ ฉันนี่แหละ ฉันคือผู้ชายโง่ๆที่เคยทำร้ายจิตใจเธอสารพัดไง ก้องภพกล่าวด้วยความรู้สึกผิด แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เมื่อนึกถึงเรื่องที่เขาทำกับเธอ พันฮอร์โมนบางอย่างในร่างกายของเธอ ก็ทำให้เธอรู้สึกโกรธเขาขึ้นมาทันที ฉันก็มาตามเมียของฉันกลับไปอยู่ด้วยกันไง ก้องภพกล่าวเสียงหวาน ตามกลับไปทำร้ายจิตใจสารพัดนั่นหรอคะ ไม่รู้ว่าเธอเอาความกล้ามาจากไหนระบายความอัดอั้นตันใจที่เธอมีมาตลอด นั่นมันเมื่อก่อน ฉันขอโทษที่ฉันเคยทำร้ายจิตใจเธอมาตลอด ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันรักเธอแค่ไหน ให้โอกาสฉันได้แก้ตัวนะ ฉันจะดูแลเธอกับลูกอย่างดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำได้ ก้องภพกล่าวจริงจัง แววตาของเขาอ้อนวอนขอความเห็นใจจากหญิงสาว คงเพราะลูกสินะ คุณก้องถึงยอมมาสารภาพรักกับเด็กต้นห้องอย่างอัปสร น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสมเพชตัวเอง ถ้าไม่มีลูกเขาคงไม่มีวันตามเธอมาถึงที่นี่สินะ แล้วคำว่ารักมันก็คงเป็นคำโกหกคำหนึ่งเพื่อให้เขาได้ลูกไปครอบครอง เธอกำลังหวังอะไรอยู่ทรงอัปสร หญิงสาวได้แต่บอกตัวเองในใจ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอัปสร ฉันรักเธอจริงๆ ต่อให้วันนี้เธอไม่มีลูก ฉันก็ยังจะตามหาเธออยู่ดี เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอคือดวงใจของฉัน ก้องภพเข้าใจในตัวทรงอัปสร เขาไม่โกรธที่เธอจะคิดเช่นนั้น เพราะที่ผ่านมาไม่มีอะไรบ่งบอกสักอย่างว่าเขารักเธอ เพราะฉะนั้นมันไม่ผิดเลยที่เธอจะไม่เชื่อคำว่ารักของเขา มันเชื่อยากจริงๆค่ะ ทรงอัปสรกล่าวสั้นๆ ไม่เป็นไร ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอ จนกว่าเธอจะยอมอภัยให้ฉันแล้วกลับไปอยู่ด้วยกัน ก้องภพให้คำมั่นกับหญิงสาว ในเมื่อเขารู้หัวใจของตัวเองแล้ว เขาจะไม่มีวันถอยเด็ดขาด และเขาจะไม่กลับไปที่กรุงเทพหากว่าเธอยังไม่ยอมกลับไปกับเขา พิสูจน์ยังไงคะ ทรงอัปสรไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาพูด ทุกอย่างที่อัปสรต้องการ ฉันพร้อมที่จะทำให้ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม แน่ใจนะคะว่าจะทำแบบนี้จริงๆ เพราะอัปสรไม่อยากเสียความรู้สึกกับคุณก้องอีกแล้ว แน่ใจ ต่อให้ยากแค่ไหน ถ้ารางวัลคือการได้เมียคนนี้กลับไปด้วย ฉันพร้อมจะทำ ก้องภพเอ่ยด้วยความมั่นคง ทรงอัปสรมองหน้าเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะมีวันนี้ วันที่ผู้ชายที่หยิ่งผยองอย่างก้องภพกำลังมาขอความรักจากเธอ ดังนั้นตอนนี้มันเป็นเวลาที่เธอจะพิสูจน์ความจริงใจของเขาแล้ว หวังว่าเขาคงจะไม่ถอดใจกลับกรุงเทพไปก่อนที่เธอจะใจอ่อนนะ งั้นก็เริ่มจากการทำงานบ้านทั้งหมดแทนป้านวล ถ้าคุณก้องทำไม่ได้ก็กลับไป ทรงอัปสรในโหมดคนที่ชี้นิ้วสั่งเริ่มมาแล้ว เรื่องแค่นี้สบายมาก ก้องภพยอมทิ้งศักดิ์ศรีทำทุกอย่างที่หญิงสาวต้องการ อย่าให้ได้ยินข่าวนะคะว่าเพ่นกลับกรุงเทพ ทรงอัปสรดักคอ ก่อนที่เธอจะหลับลงไปอีกครั้งด้วยความอ่อนเพลีย เพราะช่วงนี้เธอกำลังแพ้ท้องหนักมาก ก้องภพมองไปที่หญิงสาวด้วยแววตารักใคร่อย่างปิดไม่มิด ไม่ว่าอย่างไรเสีย เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเชื่อใจ และกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน ต่อจากนี้เขาให้คำมั่นกับตัวเองว่า จะไม่มีวันทำให้เธอเสียใจหรือเจ็บช้ำน้ำใจอีกเป็นอันขาด ลูกที่เกิดมาของเขาและเธอจะต้องเป็นเด็กที่เกิดมาท่ามกลางความสุขของทุกคน หลังจากที่หลับไปเกือบตลอดช่วงบ่าย ทรงอัปสรตื่นมาอีกครั้งตอนตะวันเกือบตกดิน เธอมองหาก้องภพแต่ไม่เห็นเขา นี่คงเป็นอย่างที่เธอคาด คนอย่างเขาจะมาทนง้องอนเธออยู่ทำไม ในเมื่อเขาไม่ได้รักเธอจริงๆ และอีกอย่าง คุณหนูอย่างเขาคงไม่มีวันทำอะไรเพื่อคนอย่างเธอแน่นอน ทรงอัปสรถอนหายใจอยู่สักพัก ก่อนที่เธอจะเดินไปที่ครัวเพื่อดูว่าวันนี้ป้านวลจะทำอะไรให้เธอรับประทาน ส่วนก้องภพเธอคงต้องปล่อยเขาไป และพยายามตัดใจจากเขาให้ได้ แต่ระหว่างที่เธอกำลังจะเดินถึงห้องครัวนั้น หญิงสาวก็ได้ยินเสียงสนทนา ระหว่างป้านวลกับก้องภพ หญิงสาวรู้สึกหัวใจพองโตขึ้นมาทันที เมื่อรู้ว่าเขายังอยู่ที่นี่ และยังไม่ได้กลับไปที่กรุงเทพอย่างที่เธอคิด ป้านวลแน่ใจนะครับว่าทรงอัปสรชอบต้มจืดไข่น้ำ ก้องภพเอ่ยถามป้านวลด้วยความไม่มั่นใจ แน่ใจสิคุณก้อง นวลเลี้ยงคุณอัปสรมาตั้งแต่เด็กๆ ทำไมจะไม่รู้ล่ะว่าคุณอัปสรชอบอะไร นางนวลเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ผมนี่แย่นะครับ เมียผมชอบทานอะไรผมยังไม่รู้เลย ก้องภพเอ่ยเสียงเศร้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณก้อง ค่อยๆเรียนรู้กันไป นางนวลให้กำลังใจเจ้านายหนุ่มและรู้สึกยินดีมาก ที่คุณหญิงจินดากำลังจะสมหวังในสิ่งที่ท่านพยายามจับคู่ให้คนทั้งสอง ทรงอัปสรที่แอบฟังการสนทนาของทั้งคู่อยู่ ถึงกับลอบยิ้มด้วยความดีใจ ความใส่ใจ ความรักคือสิ่งที่เธอต้องการจากเขามาตลอด แต่เธอกลับไม่เคยได้รับมันเลย ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่อยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันกำลังเหมือนความฝันสำหรับเธอ แต่อย่างไรก็ตาม เธอคงต้องทดสอบเขาไปสักพักก่อน เพราะอะไรที่มันได้มาง่ายๆ มันจะไม่มีคุณค่าสำหรับคนที่ได้รับ เมื่อรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน หญิงสาวจึงกลับขึ้นไปบนห้อง ก่อนที่จะจัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และเมื่อเธอออกมาจากห้อง เธอก็พบว่าก้องภพนั่งรอเธออยู่ในห้อง เธอถึงกับทำตัวไม่ถูก คุณก้องขึ้นมาที่นี่ทำไม ทรงอัปสรถามกลบเกลื่อนความเขินอายของตนเอง ก็มาตามไปทานข้าวสิครับ นี่เจ้าตัวเล็กคงหิวแย่แล้ว ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เดี๋ยวอัปสรตามลงไปค่ะ หญิงสาวรีบไล่ชายหนุ่มทันที ไม่เอา มาฉันช่วยเช็ดตัวให้ แล้วเราลงไปด้วยกัน ก้องภพงอแง เขาอยากกอดเธอเหลือเกิน แต่ติดที่ว่ากลัวว่าเธอจะโกรธเขา เขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปรุ่มร่ามกับเธอมาก ลงไปค่ะ ก่อนที่อัปสรจะโกรธ ทรงอัปสรกล่าวเสียงเข้ม เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่เด็ดขาดของหญิงสาว ก้องภพจำเป็นต้องออกไปจากห้องของเธอ เพื่อไปรอเธอที่ห้องรับประทานอาหาร ในขณะที่คนที่ออกคำสั่งได้แต่ลอบยิ้มอย่างมีความสุข เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทรงอัปสร หากบางคนคงไม่มีวันอภัยให้กับก้องภพ แต่ทรงอัปสรกลับเลือกที่จะอภัยให้สามีของเธอ เพราะเธอนึกถึงเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในครรภ์เป็นที่ตั้ง หากวันหนึ่งข้างหน้าการตัดสินใจของเธอในวันนี้มันผิดพลาด หญิงสาวก็จะยอมรับมันด้วยความเต็มใจ เธอขอทดสอบเขาอีกสักพักก่อน อีกไม่นานเธอจะกลับไปกับเขา และใช้เวลาต่อจากนี้เติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกัน แน่นอนว่าเธอยังไม่บอกข่าวดีกับชายหนุ่ม เธออยากจะเก็บเกี่ยวความสุขในสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับจากเขา แล้วเมื่อวันหนึ่งที่เธอมั่นใจ เธอจะบอกความรู้สึกทั้งหมดกับเขาเอง ซึ่งคงไม่นานเกินรออย่างแน่นอน จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ